นี้ครับนี่ครับปรับ high ทุกอย่างครับสำหรับ WarZone สองจุดศูนย์ ครับปรับ high ทุกอย่างนะครับในงบ หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่องยังไม่รวมหน้าจอนะครับผม หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ มา present ตัวเครื่องกันก่อนดีกว่าอ่ะลอกกาวให้ดูอย่างนี้ฮะสเปคในเครื่องเครื่องนี้ครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ นั่นเองครับ สิบสี่ร้อย เอฟ ครับ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming ครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอ ASUS GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ Super หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ Power Supply เนี่ยเป็นของ Aerocool หกร้อย วัตต์นั่นเอง ใส่อยู่กับเคส Diamond พัดลม หก ตัวอย่างนี้หน้า สาม ล่าง สอง หลัง หนึ่ง แบบนี้ เมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ หนึ่ง เดือน รับประกันร้านให้ สาม เดือน การ์ดจอไม่มีคราบเกลือ ไม่มีคราบสนิม พัดลมไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังครับ เราคัดสภาพทุกตัว ดังนั้นแล้วใครอยากได้ความสบายใจไปเล่นการ์ดจอมือหนึ่งได้ เรามีจัดจำหน่าย แต่ถ้าใครอยากประหยัดงบ แล้วเน้นเรื่องของความแรงคุณมาการ์ดจอมือสองได้เลยนะครับ เครื่องนี้จบไปที่ หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้น เป็นราคาเฉพาะเครื่องไม่รวมหน้าจอ test WarZone สองจุดศูนย์ เป็นยังไง ลื่นปื๊ดปรับ high ลองดูมาใกล้ๆครับ นี่ฮะ ลองดูครับ ปรับ high ลื่นปื๊ด ไม่มีกระตรงกระตุกให้เห็นแน่นอนนะครับ อ่ะเป็นไงฮะ เป็นไงฮะ คุณผู้ชม ยิงปืนโชว์ไปหน่อยฮะ ยิงใส่อากาศไปครับ เนี่ยภาพอย่างสวย ดังนั้นแล้วหน้าจอเนี่ยเรามีให้เลือกหลายขนาดนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว ปรับเปลี่ยนได้ตามที่ใจต้องการนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ เป็นจอ เป็นจอ เอ โอ ซี เป็นของใหม่ประกัน สาม ปีนะครับ แต่จอเรามีเยอะ ลองแพนไปทางนู้นครับ อ่า จอเรามีเยอะนะครับผม มีทั้ง เอ็ม เอส ไอ มีทั้งด้าหัว มีทั้ง Samsung นะครับผม อันนี้คือของสต็อกหน้าร้านประมาณหนึ่ง แล้วก็หลังร้านนี่มีเยอะมากๆนั่นเองนะครับผม อ่ะ จบจอเรียบร้อยที่เซตนี้ ราคาเฉพาะเครื่อง หมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่รวมจอนะจ๊ะ